สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง KK Channel นะผม EP นี้นะผมเราอยู่กับน้องไข่มุกนะผมไข่มุขเมืองลพนะผม ก็น้องไข่มุกนี่จะเป็นลูกสาวนะผม ลูกสาวซูโม่นะผมลูกสาวเจ้าซูโม่ แล้วก็แม่เขาจะเป็นควายสายอุทัยนะผมสายอุทัยร้อยเลยน้องไข่มุกเนี่ยแม่เขาสูงประมาณ148นะผม แต่จ่ายลูกดีนะครับผมก็ น้องไข่มุกตอนนี้ อายุประมาณ1 ขวบ 3 เดือนนะผมสูง ร้อย สูงน้องมุกมานี่ สูงประมาณ135นะผมน้องไข่มุก ให้ทุกคนดูนะผม วันนี้เรามาอยู่กับน้องไข่มุกนะผมดู แข้งดูขานะผม ดูแข้งดูขาดูลำตัวนะผมน้องมุกนี่คือเป็นควายที่แบบว่า อ่างใหญ่นะผมอ่างใหญ่ตั้งแต่เด็กเลย อ่างใหญ่แล้วก็ ดูนะผมดู ท้ายดูทรงนะผม เนี่ยนะผม ดูอ่างนะผมน้องมุกนี่คืออ่างใหญ่มากแล้วก็ กินเก่งมากนะผมน้องไข่มุก นี่คือจำมั่มนะผมเป็นลูกสาวเจ้าซูโม่นะผม ซูโม่สายเพชรอุดรนะผมแล้วก็แม่เขานี่เป็นสายอุทัยนะผม ดูดิ กินเก่งนะผมจำมั่มนะผม ตอนนี้ เนี่ยนะผมมีน้องไข่มุกนี่ขวัญดีมากนะผม ก็ขวัญดีทั้งคู่เลยมุกกับเทพก็มีขวัญสองทางนะผม ขวัญคู่สองทางนะผมกำไร 5ข้างหน้านะผมกำไร9ข้างหลัง เอ้ยไม่ใช่กำไร5หรือ9นี่แหละข้างหลังแล้วก็กำไร มีคือมีกำไรทั้งคู่นะผมแล้วก็มีขวัญตรงนี้ด้วย เนี่ยนะผมสองข้าง ใบหูฟ้อนลำนะผมสายเพชรอุดร นี่นะผมน้องไข่มุกนะผมดูดิจำมั่มมากเลยนะผม วันนี้ก็บักKK ก็มารีวิวให้ดูนะผมรีวิวควายในคอกให้ดูนะครับ กินหมดนะครับน้องไข่มุกนี่เลี้ยงง่ายนะผมเชื่องด้วย เชื่องมากรู้เรื่อง ดูนะผมดูแข้งขานะครับ ลูกสาวพ่อซุมโม่นะผม ดูห่างนะผมห่างน้องมุก เทียบให้เห็นชัด โอเคครับผม EP นี้ก็เราก็มาอยู่กับน้องไข่มุกแล้วผมก็ รีวิวคร่าวๆให้ทุกคนรับชมนะผมถ้าเกิดใครอยากจะมาชมก็มาได้นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook ให้ทุกคนนะผมตาม Facebook นี่เลยที่ขึ้นอยู่นี่เลยนะผมก็ EP นี้ไปก่อนแล้ว EP หน้า เราคอยติดตามว่าบักKK จะไปไหนนะผมหรือว่าจะมีควายมาให้ดูนะผมหรือว่าจะไปสถานที่ท่องเที่ยวไหนก็อย่าลืมนะผม1วิวเท่ากับ1กำลังใจนะผมเจอกันใหม่ EP หน้านะผม ช่อง KK Channel หรือใครอยากให้ผมรีวิวควายตัวไหนก็ ทักข้อความมาได้นะผมทาง Facebook นะผมหรือว่า inbox ผมมาเลย EP นี้ไปแล้วนะผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมไป